เวลาเขาเก็บ moment อย่างเงี้ยมันทำให้เราเกรงไหม
หืม
เวลาคนรอบตัวเราเก็บ moment ตลอดอะไรเงี้ยเกรงไหม
ผมดูตลอดถ้าเกิดมีกล้องโผล่ขึ้นมาผมหยุด
ก็จะ
ไม่ทำ
วางท่า
อาการเมาฮักของคนฮักเมาอยากบอกรักเขาแต่ไม่กล้าเนอเรา ได้เพียงแต่แอบมองเขาตรงนี้เรื่อยไป เกิดการเมาฮักเพราะรักข้างเดียวเขาไม่แลเลี้ยวมันเศร้าน้อใจเมาฮักคนเดียวในใจไปก่อนนะเรา โอ้ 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 คนจะงามอยู่ที่ใดก็งามยะยังก็งามพอแต่ใดก็งาม บ่มีภัยนิยามงามอย่างน้องห้องว่าจะได้หากแรกพบบ่